ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ด่วนครับเตรียมตัดสิทธิ์บัตรคนจนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้สำหรับคนที่จะโดนตัดสิทธิ์คือใคร ก็คือคนที่ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนั่นเอง กลุ่มนี้นะครับ หากคุณไม่ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยจะโดนตัดสิทธิ์ แต่ถ้าหากว่ามีการลงทะเบียนรอบใหม่ คุณก็จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ แล้วสำหรับใครที่ได้ไปต่อล่ะ หนึ่ง คือคนที่ยืนยันตัวตนแล้วจะรู้ได้ไงก็คือ หากคุณเนี่ยไปใช้เงินเดือนละสามร้อยทุกเดือนเนี่ยก็คือคุณยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้บัตรผ่านเครื่องจ่ายเงินเนี่ยก็คือการยืนยันตัวตน หากมีการลงทะเบียนใหม่ในอนาคตนะครับ คุณก็ไม่ต้องลงทะเบียนแล้ว รัฐบาลจะตรวจข้อมูลของคุณนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะได้ไปต่ออัตโนมัติหรือไม่ กลุ่มนี้จะไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชนปกติ คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว หากใครที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ยืนยันตัวตน ภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้จะโดนตัดสิทธิ์ คุณจะไม่ได้เงินเลยนะครับ และจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ในปี หกแปด นั่นเองครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ